โอ้บรรยากาศดีว่ะมื้อนี้ฝนก็ตก เข้าท่าเดี๋ยววะ โอ้จะจะกินเลยด้วยนี่จะได้เอาถุงมาห่อไว้เด้อม่วงนี่ เออ
เอาลูกพี่เห็นยังอยู่นี่คือมันแถบนี่
โอ้ มาใส่
มาแต่เล่น
ไม่ได้เรียน
อืม คือดูคือมันแถบว่ามันนี่
ว้ายกูเป็นเวียกกูเป็นธรรมดาเนาะเสียหยาเสียค่าจริงๆล่ะ
กินเหล้าว่านี่เมียให้ติ
ผู้ใดมามีให้ว่าไปบังห้ามึงนี่ เนี่ยให้ยี่ใส่ว่านมึงซื้อเหล้ามากูกิน
เอากระเจ้าอยากเนาะมัดยามมา
เจ้าอยากจะได้มึงมาซื้อให้กูกินบังห้ามึง
เอากำมายามมาเนาะ
นี่กูไปใส่วะ
จักเห็นย่างออกไปข้างนอก
เมื่อวานนี่มันบ่ให้เงินกูสักบาทเลยย้อนเมื่อวานนี่แหละ
เอาติ
เออ มันเห็นว่ามึงซื้อเหล้ามากูกินน่ะนะ
เอา อยากได้เงินบ่มันนี่
อยากได้อยู่แล้วนะ
อยากกินเหล้าบ่
เที่ยวคาราโอเกะมาแรง
ข่อยมีแผน
เฮ็ดจังไดวะ
เราออกไปหน้าบ้านนะ
มึงเอากระเป๋าไปมันเอากระเป๋าไปเฮ็ดหยังวะ เมียนี่ไปอยู่บ้านนี่นี่
แม่น ออกไปตลาด หิวกระเป๋าออกไป
มึง คิด แผนซวยแล้วบังฮานี่
เอาอยากกินเหล้าเนาะ
ให้กูเฮ็ดได้ล่ะ
วิ่งราว
วิ่ง <laughs> ว่าไปบังฮาเขาจับไปจังไดล่ะ
บ่จับดอกบ่เห็นหรอกใส่เสื้อนี่
แม่นบ่
อืม
แรงของกอไผ่บ่เนาะ
แม่นเล่นไปปุ๊
เออ
ไม่ยากยัง
เลยเล่า
แม่น
เสือมันมาจากกูสิใจนี่ ผมมันได้กระเป๋าเงินผมเลย
แม่น
เอ้าลืมปิดประตูหัว ว้ายงานดี คือรอแท้
ข่อยสิครับ
มึงจะไปตลาดบ่
ข่อยสิขับรถ
ฉันมึงขับไปจอดมาให้กูหน่อยเด้อมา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 
โอเคพี่ ไปดิ เอาดินี่
ไปสมานี่แม่มาตามมา มามาตามมาตามมา
ไม่
นี่ไปแล้วนะ ไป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 
เดี๋ยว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 เอาเอาเอา โอ้ยสมัยบ้านนี่มาเอาถุงกูไปให้อย่างประเทศเนี่ยกูสิเอาถุงไปทิ้งกูสิเอาแพมเพิร์สลูกกับของเล่นเก่าลูกกูไปทิ้ง
บ่
โอ้ย
ได้จักบาทเนี่ย
เมื่อยเลยวะ
เบิ่งที่ล่าง
โอ้ตายตาย
อยากกินเหล้าดินี่
อยากกินแล้วโอ้กูเศร้าเมื่อยแล้วมั้ย โอ้ยเปิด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  โอ้ย เฮ็ดบาปกูพูดเว้ย
แม่นหยังนี่
ฮะ
ไอ้หยังนี่
เงินเด้อน่ะ
นี่
ไม่ยังนี่ ฮะ
นี่
แพมเพิร์ด
นี่
โอ้ กูเล่นตั้งเมื่อยน่ะ
เออ
โอ้ไม่หายเว้ย
เอาเก็บมา
กูเรียกกระเป๋าเงิน ไม่ยังนี่ แพมเพิร์ด
อุ้ย
โอ้ตาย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 
โอ้จับมาเบิ้งของเลยเนาะ
ฮ้อนพร้อม
อืมอมกิน แกเมื่อย
เฮ็ดจังไดล่ะบุนี่
ทีมเขานี่
กูเมื่อยซื่อๆได้กูแล่นเนี่ยโอ้ตายตาย
เออออกกำลังกาย
ตาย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 
รอบหน้าเอาไหม
รอบหน้าอีกแล้ว
เออ
โอ้แล่นเมื่อยซื่อเนี่ย โอ้ไม่ฮะบ่ได้เอาเงินไว้นี่ติ
เล่นของเล่นไม่ได้นะ
โอ้ยปลาฉลามพร้อม
เออ
เศร้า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  ไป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 